เบิ่งข้างหลังนะครับ คือรูปอิหยังครับข้างหลังฮะ นู่น ไปตามจินตนาการไปเห็นเป็นรูปหยัง เห็นคือ
นี้แหละชีวิต บางวันก็มีสาระ บางวันก็ไม่มีสาระ บางวันก็มีสุข บางวันก็มีทุกข์ปะปนกันไปนะครับเนาะ สวัสดีครับ FC ทาง YouTube ทุกท่านนะครับ สาวไทยและสาวลาวนะครับเนาะ สำบายดีครับพี่น้องชาว สปป. ลาวนะครับ มาชมต่อเลยครับ ทิวทัศน์จากธรรมชาตินะครับเนาะ
เอาละ <coughs> หลังจากถ่ายรูปเจ้าของเรียบร้อยนะครับ หลังจากมาผู้เดียว เดินเล่นตามดงกลางป่า ตามภูเขาในไฮ่ในนา มาผู้เดียวพ้อสถานที่นะครับ ก็เลยสิถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะครับ บัดนี้ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะครับ เบิ่งข้างหลังนะครับ คือรูปอิหยังครับข้างหลังฮะ นู่น ไปตามจินตนาการไปเห็นเป็นรูปหยัง เห็นคือรูปเต่านะครับเนาะ คือรูปเต่า รูปตะพาบน้ำ ต้องทางเป็นจะง่อยมัน บางทีนึงก็คือแรดนะครับ จะถ่ายเบิ่งรอบๆ นะครับพี่น้องเด้อ เสียงวูๆ เสียงลมนะครับ ลมก็คันสิแฮงนะครับ
นี่ครับ ลักษณะเหมือนรูปเต่า เหมือนรูปตะพาบน้ำนะครับ เบิ่งรอบๆ นะครับ บนตะเนาะนี่คือจะง่อยตะพาบน้ำนะครับ หรือว่าเต่าน้ำ ธรรมชาติสร้างสรรค์มานะครับนะ แผ่นใหญ่อยู่ข้างบน แผ่นน้อยอยู่ข้างล่าง อันนี้เป็นลักษณะของขาครับ หินขา นี่ก็ตรงกลาง ส่วนด้านข้าง นี่ครับ ด้านข้างอีกข้างหนึ่ง และด้านหลังนะครับ ดูนะครับ สำหรับภาพนี้ คลิปนี้ ไปเห็นเป็นรูปจังใด เป็นรูปอิหยัง ซอยบอกหน่อยเด้อครับเด้อ ตามจินตนาการไปของมันเนาะ เบิ่งไปเบิ่งมาพิจารณาตั้งโดนแล้วก็คือรูปเต่านั่นล่ะ สิเปลี่ยนแปลงดอกครับ ด้านหลังครับ ด้านหลัง นู่น ถ่ายจากมุมสูงนะครับเนาะ นี่นะ มุมสูงเนี่ยกำลังคือแรด แรดอีแรดตามสารคดีเนาะ แรด อยู่ในสวนสัตว์ต่างๆก็มี ครับ ครับ ภาพมุมสูง นั่นรูปเจดีย์ หนึ่งสองอัน เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนนี้ด้วยครับเด้อ ขึ้นไปข้างบนนี้แล้วก็ถ่ายลงมาข้างลุ่มข้างล่างด้านล่าง ว่าบรรยากาศมันสิเป็นจั่งใดนะครับ นะ ยังหาทางขึ้นก่อน ระวังหาทางขึ้นก็ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ อันนี้ครับเป็น รูปอิหยังโอ้คือกัน ข้างล่างก็ก่อนน้อยๆนะครับ มองส่อง ผ่านทะลุได้นะครับ เอาละ ขึ้นมองนี้ละคือสิขึ้นได้อยู่ โอ้ย ลักเล จึบ ขึ้นมาแล้วพี่น้อง มุมด้านสูง นี่คือเจดีย์อีกด้านหนึ่งนะฮะ เห็นที่โผล่ขึ้นมาคือยอดเจดีย์ นู่น ทางนู้นก็เป็นสวนมันเพิ่น สวนมันของเพิ่น ที่มีดินปลูกมัน ขึ้นมาก็เจดีย์หน่อย นี่มีคนขึ้นมาแล้วครับ มาถ่ายรูปถ่ายหยังอะไรอยู่นี่ก็ได้ เนี่ย ก้อนหินมาวางไว้ <coughs> นั่นรูปเต่า นี่รูปเต่าอยู่ด้านนู้น โอ้ย ลึกพอสมควรนะครับนี่เด้อ แต่พอไปได้ครับ กระโดดไปนิดหน่อย จุ๊บ นี่ครับ รูปเจดีย์ที่แรก อยู่ข้างบน หินรูปเต่ารูปแรดนะครับ หินรูปเต่ารูปแรดนะครับเนาะ นี่ถ่ายจากมุมสูงนะครับ ปีนขึ้นมาได้ละ บรรยากาศข้างบน ทางโน้นก็เป็นภูเขา ภูเขาใหญ่ ภูเขาทอยนะ นะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายอยู่ครับ แต่มื้อนี้เมมโมรีการ์ดเต็มแล้วอันหนึ่ง ต้องไปเอาออกตัดต่อก่อน เดี๋ยวสิมาถ่ายใหม่ครับ เวลาว่างๆ นะครับ สถานที่ต่างๆ หาทางลงก่อนมาดิ นี่ทางขึ้นมาเมื่อกี้ เออ สูงเติบ โอ้โห ขึ้นมาได้จั่งใด บัดลง ลงบ่ได้บัดนี้ หาทางลง ลงทางใดเนาะ เออ ทางนี้คือสิง่ายอยู่ เวลาลง เวลาขึ้นเป็นตายาก เวลาลงเป็นตาง่าย ลงได้พี่น้อง ลงได้อยู่ จืบ มับ ลงมาแล้วเรียบร้อย มาเบิ่งเห็นหยังแวบๆ ถั่วป่าพี่น้อง ถั่วป่า ถั่วแปบ ถั่วแปบป่าเพิ่นว่านี่ กินได้ครับ มันอ่อน แต่นี้มันแก่แล้ว เอาเม็ดไปคั่วกินก็ได้ ไปเฮ็ดขนมหวานกินก็ได้ ถั่วแปบป่านี่ครับ เบิ่งในมันข้างใน นี่ครับ เม็ดมันข้างใน สีดำๆ นี่ครับ ไปแช่น้ำก่อน แล้วก็ต้ม ขนมหวานกินก็แซ่บครับ นี่คือเครือถั่วแปบนะครับ นี่ครับ เกิดเองตามธรรมชาติครับ แบบนี้ครับ แล้วสิได้กลับไปหาบ้าน ไปไฮ่ไปนาแล้วครับบัดนี้ ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตามปกตินะครับเนาะ เดี๋ยวว่างสิหาถ่ายสถานที่อื่นให้เบิ่งอีกนะครับ ย่างมานี่ก็มาพ้อต้นนี้เลยครับพี่น้อง ไผฮู้จักบ่เนาะต้นอันนี้ ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นน้ำเกี้ยงเด้อครับ ภาษาบ้านผมเอิ้นต้นน้ำเกี้ยง นี่ใบอ่อนมันครับ ใบอ่อนที่ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็กินได้ครับ มีรสชาติฝาดๆ เฟื่อนๆ เปรี้ยวบ้างนิดหน่อย กินกับลาบ กับป่น หรือน้ำพริกนะครับ ส่วนนี้เป็นหมากของมันครับพี่น้อง หมากของมัน ยามมันแก่เต็มที่นะฮะ ขั้วมันก็สิหลุดออก เหลือแบบนี้นะฮะ ลมพัดมันก็สิปลิวไปตามลมนี่ครับ เหมือนคนโดดร่มนี่ครับ ปลิวไปตามลม หมุนติ้ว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 ไป ไอ้เหมือนหยังล่ะ เดี๋ยวสิลองเบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวสิโยนให้เบิ่ง ตอนนี้บ่ทันแก่ปานใด มันบ่ทันหล่น อีกประมาณละเดือนหนึ่งจั่งสิหล่นนะครับ นั่นครับ ที่โยนขึ้นทางฟ้าแล้วมันสิหมุนลง สวยงามนะครับเนาะ ปึ๊บ นั่น หันหมุนครับ อีก อีก ต้องขึ้นที่สูงๆ นะครับ ปล่อยลงมา นี่ โยนได้บ่สูง เดี๋ยวหาตัวใหม่ก่อน ได้มีลูกใหญ่ๆ หนักๆ นะ ก็จะโยนสูงได้ เมื่อกี้ลมพัดมาพร้อม ขึ้นที่สูงโยนลงมาคือสิเห็นคักนะฮะ นี่ครับ ไปโยนมอง โยนลงที่สูงนะครับ ในหน้าผา เบิ่ง ย่างไปเบิ่งหน้าผาก่อนแถวๆ นี้นะครับ ย่างเบิ่งหน้าผาแถวนี้แล้วโยนลง มันสิหมุนติ้ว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 ลง ระหว่างย่างหาหน้าผานะครับ หินที่สูง เจอต้นอันนี้ ตะบองเพชรเมืองไทยครับ นี่ครับ ตะบองเพชรเมืองไทย ประเทศไทยนะครับ บ้านพี่น้องมีอยู่บ่ต้นอันนี้ นะครับ ทนแล้งนะครับ ทนแล้งทนฝนนะครับ อยู่ในภูเขา อยู่ในหินนะฮะ มีดินน้อยๆ ก็อยู่ได้ครับ น้ำบ่ต้องหดก็อยู่ได้นะครับ ตามธรรมชาติของมันนะครับ รอบๆ มีก้อนหิน มีดินแค่นิดหน่อย ก็อยู่ได้นะครับ ต้นอันนี้ครับ เจอแล้วครับ ชะโงกหิน เดี๋ยวไปโยนหมากน้ำเกลี้ยงนะครับ มันจะหมุนลงมาว่าเป็นจังใดครับ ปีนขึ้นอยู่ข้างเทิงนะครับเนาะ เด้อ เตรียมตัวเบิ่งเด้อพี่น้อง มานี่สิโยนเบิ่ง นี่ครับ ไปทางโน้น ย้อนแสงครับ ตอบแสงตะเวนมันย้อนแสง ทางนี้ดีกว่าเนาะ ปึ๊บ นี่ฮะ ลักษณะการหมุนครับ เป็นจั่งใดครับ เห็นบ่ครับ ลงไวนิดนึงนะครับเนาะ การหมุนของมัน ถ่ายนำก็บ่ทัน เอาละครับ ย่างมาฮอดนี่ก็เจอหน้าผาครับ สิลัดลงไฮ่ลงนานะครับเนาะ โอ้ย ลมแฮงพี่น้องเอ้ย ลมวูบๆ อาจจะฟังเสียงติดๆ ขัดๆ แหน่เด้อครับเด้อ ครับ นี่ก็เป็นต้นกระรอกครับ เขาเรียกใบกระรอกทางบ้าน หน้าแล้งมันก็สิแห้งตายครับ ครับ หน้าฝนมันก็สิงอกขึ้นมาใหม่ เป็นใบใหม่ เคลือบอยู่ในต้นไม้เนาะครับ อาศัยในต้นไม้ ที่อยู่ของกระรอกละมั้ง เพิ่นถึงเอิ้นว่าใบกระรอกนะครับ ครับ สิลัดลงไปไฮ่ไปนาหม่องนี้แหละครับ ทางลง นี่เป็นหน้าผาหินนะครับ สูง จากธรรมชาติสร้างสรรค์ไว้ ฝนตกหลบฝนอยู่นี่ก็ได้ครับ เบิ่งข้างในมาครับ ทางลงลัดลงไปนี่ละ มาพ้อนี่พี่น้อง ชันโรงใต้ดินนะฮะ แต่อันนี้บ่อยู่ใต้ดิน อยู่ในหิน โอ้ ทางนี้ก็มีครับ นี่ อันนี้อันใหญ่ ง่อยออกมา ชันโรงใต้ดินหรือขี้สูดครับ ทางบ้านเอิ้นว่าขี้สูด มีความเหนียวครับ ที่ง่อยออกมาเนี่ยเป็นเหนียว เหนียวๆ นะครับ แม่มันนะครับ ย่องอยู่ ตัวใหญ่กว่ามิมตัวหนึ่งนะครับ ตัวเล็กกว่าผึ้ง แต่ตัวใหญ่กว่าตัวมิมหน่อยหนึ่ง น้ำนี่มีความหวานด้วยกันอยู่ข้างในนะครับ ทั่วไปเขาเห็นแต่อยู่ใต้ดิน อันนี้อยู่ในหินนะ ซอกหิน ข้างในก็สิเป็นโพรงนะครับ เป็นถ้ำเป็นอะไรอยู่นะครับ นี่ฮูเขาของมันครับ มันจะบ่ดุร้ายปานใดนะครับ อันนี้ สิบ่ทำลายคนครับ ถ้าคนบ่ไปทำลายมันนะครับ บ่ไปทำลายรังมัน ก็สิบ่เห็นหยังนะครับ อันนี้บ่คือผึ้งนะครับ ผึ้งเข้าใกล้ปานนี้ก็ตอดพอดี นี่ครับ ลงไฮ่ลงนาแล้วบัดนี้ฮะ ลัดลงไปนี่แหละเนาะ สูงชันพอดีครับ เนี่ย มีทางลงอยู่ นู่น ลอดถ้ำหินไปนี่ นี่ แวบมาไปนี่ จุ๊บๆ โอ้ ครับ เป็นถ้ำ เป็นร่องหินนะครับเนาะ ย่างเข้ามา แล้วก็ย่างเข้ามา โอ้ ทางข้างบนนะครับเนาะ ชมบรรยากาศไปด้วย ดูทางไปด้วย อ้าว ทางออกไปไสละบัดนี้ โอ้ย มานี่ มุดป่ามานี่ มุดป่ามานี่ อ้าว ออกมาได้แล้ว ไต่ลงนี่ละ สั้นๆ นี่ละ ลงได้นะ ผานี่ละ นี่ก็กอไลเด้อพี่น้อง กอไล เป็นกอหน่อไม้ เป็นต้นหน่อไม้นะครับ ยามหน้าฝนก็สิออกหน่อครับ อาจจะมีรสชาติขมหน่อยๆ ครับ ต้มจิ้มน้ำพริกก็สิออกหวานๆ บัดนี้ เพราะเราต้มแล้วครับ เอาไปแกงได้ ผัดแกงเหมือนหน่อไม้ทั่วไปได้นะครับเนาะ ส่วนลำต้นมันอ่อนๆ นะครับ พอประมาณก็ไปจักตอก จักตอก มัดเข้า มัดก้า ไปตามแต่ครับ ของไผของมัน ที่เฮ็ดได้นะครับ สารพัดประโยชน์ นี่ครับ ต้นส่ำนี่จักตอกได้ครับ อันนี้ไม้ปีนี้ครับ นี่แบบนี้ ต้นเกิดปีนี้กำลังจักตอกได้ดี เหนียวครับ ทนแบบนี้ครับ ลงมาฮอดแล้วครับ ฮอดสวนยางเพิ่น สวนยางพารา พู้น พู้น เพิ่นกำลังหยอดน้ำกรดยางพาราอยู่ครับ ทางพู้น ไกลๆ พู้นนะครับ พู้น กำลังหยอดน้ำกรดยางพาราอยู่ นี่คือสวนของผมนะครับ บ่ได้ปลูกยางพาราคือเพิ่น ปลูกแต่มะม่วงหิมพานต์ไว้นี่ครับในสวน เนื่องจากบ่มีเวลาดูแลนะครับเนาะ มะม่วงหิมพานต์ ปีที่แล้วก็หมากละ ชุดแรก คนอยู่บ้านกับพ่อกับแม่ครับ เก็บไปขายเอา ปีนี้ก็สิหมากอีกอยู่ ก็สิดกกว่าเก่าบัดนี้ ปีที่สองที่มันหมากนะฮะ ว่าสิมาเก็บเอง จักสิมาบ่ได้มาละ ปีนี้ก็ได้ บ่ทันหลายครับ ว่าสิปลูกเสริมไว้อยู่ ไฮ่ในสวนก็มีไม้แดงนะครับ ต้นแดงนี่ครับ ไปทำเสาบ้านนะครับ เสาบ้านทำบ้านได้นะครับ มันเกิดเองตามธรรมชาติครับ มีหลายต้นอยู่ เอาไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ ใช้ต่อไป มาฮอดเถียงนาน้อยอีกแล้วครับ เถียงนาน้อยคอยนาง มาแล้ววันนี้ พักผ่อนก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ อย่าลืมติดตามชมนะครับ คลิปต่อไปครับ สิได้เก็บกู้มันที่ตากไว้ ครบแล้วครับ สี่แดด 4 มื้อ หลังจากพักผ่อน 2 มื้อนะครับ พักผ่อนไปแล้ว 2 มื้อก็พาชมธรรมชาติเนาะ ท่องเที่ยวเบิ่ง ต่อไปสิเก็บมันไปขายแล้วครับ ที่ตากไว้เนาะครับเนาะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เห็นร่อนจากยาฆ่าหญ้า มาตัดปาก